หนังสือช่วงชีวิตช่วงภาวนาของท่านเขมานันทะ การเร้าความรู้สึกตัวเพื่อเปิดเผยธรรมชาติล้วนๆของชีวิต เรื่องไม่เสแสร้งแสดง ชาวอินเดียโบราณถือว่า 4 นาฬิกาเช้าตรู่ของวันใหม่เป็นอมฤตกาล เป็นกาลเวลาที่จะค้นหาความไม่ตาย เรากำลังจะประพฤติตนเยี่ยงผู้แสวงหาความจริงของชีวิต กระทำให้ราตรีของเรานั้นยาวนานไม่ใช่สั้น เรานอนดึกตื่นแต่เช้า ที่จริง 4 ทุ่มที่เรากำหนดไว้นั้นมันก็ไม่ดึก นักปฏิบัติธรรมนั้นต้องใช้เวลากลางคืนให้เป็นความตื่น ไม่ว่าขณะที่ตื่นหรือขณะที่หลับ อาจจะฟังดูแปลกประหลาดที่ว่าให้มีสติทั้งในความตื่นและในความหลับนั้นด้วย สภาพตื่นที่แฝงอยู่ในทุกๆอิริยาบถของเรานั่นเองคือสิ่งที่เรียกว่าสติ ผู้ที่ฝึกฝนสติดีแล้ว แม้ว่าตอนหลับก็มีความตื่นอยู่ ช่วงที่พักผ่อนสั้นๆจริงนั้นจึงพอเพียง พระพุทธเจ้าท่านนอนเพียงคืนละ3 ชั่วโมงเท่านั้น พวกเรามักจะนอน 7-8 ชั่วโมง นอนเพื่อให้พักผ่อนพอเพียง แต่สำหรับพวกภาวนานั้น เนื่องจากมีความตื่นตัว ขจัดปัดเป่าความคิดนึกให้เป็นไปตามคลองธรรมของชีวิต ความตื่นนั่นเองทำให้แจ่มใส แม้ว่านอนน้อยก็ไม่อ่อนเพลีย ตื่นเช้าเช่นนี้เพื่อค้นหาความจริง นับว่าเป็นการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ทีเดียว การเดินทางที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตนั้น เริ่มต้นที่หัวใจที่กล้าหาญและเด็ดเดี่ยว เพราะว่าสภาพแวดล้อมที่แวดล้อมเราอยู่ อาจจะหันเหความต้องการของเราออกนอกลู่นอกทางของมันได้ หัวใจที่เด็ดเดี่ยวกล้าหาญนั้นเป็นสิ่งจำเป็นในการพิชิตระยะทางและกาลเวลา รวมทั้งกิจกรรมการงานทุกชนิด ดังนั้นนักภาวนาทั้งหลายต้องฝึกฝนให้เป็นคนกล้า ถ้าพวกเราจะถามชาวปักใต้ว่าความกล้าคืออะไร เขาต้องตอบว่าหมายถึงขยัน เพราะภาษาปักใต้คำว่ากล้าแปลว่าขยัน เช่นจะพูดว่าเด็กคนนี้เป็นคนกล้า นั่นไม่ได้หมายถึงว่ากล้าตีรันฟันแทงกับผู้อื่น หมายถึงว่าขยันงาน เพราะว่าภาษาปักใต้คำนี้ได้อนุวัตความหมายจากภาษาบาลีและสันสกฤต จากคำว่าวิริยะนั่นเอง วิริยะนั้นคือคำเดียวกับคำว่าวีระที่แปลว่ากล้า แล้วก็เป็นศัพท์เดียวกับที่เรียกข้าวกล้า คือข้าวที่กำลังโลดรวงขึ้น ชาวนาที่กำลังทำความเพียรก็คือผู้ที่ขยันและกล้า สังเกตดูในธรรมชาติ ต้นไม้ทุกชนิด ตั้งแต่ต้นหญ้า ข้าว ต้นตาล หรือต้นยางใหญ่ๆ ต้นไม้เหล่านั้นเป็นนักรบที่ยืนยง และต่อสู้ชั่วลูกชั่วหลานกับฤดูกาลอันแปรปรวน มะพร้าวในนวชีวัน ถ้าไปยืนที่ใต้ต้นแหงนหน้าขึ้นดู จะพบว่าต้นมะพร้าวบิดเป็นเกลียว เราจะไม่เห็นต้นตรงเลย เพราะเขาต้องต่อสู้กับแรงลมที่หมุนเวียนตามฤดูกาล กิ่งของต้นไม้ทุกชนิดนั้นบอกเรื่องราวของการต่อสู้กับฤดูกาล ฤดูแล้งผ่านไปสู่ฤดูฝน เมื่อฝนตกลงมา ข้าวจะโลดรวงขึ้น ต้นไม้เหล่านั้นขยันขันแข็ง ทั้งๆที่เดินไม่ได้ เช่นเดียวกับนักภาวนาที่ต้องขยันขันแข็ง เวลาเช้าตรู่เช่นนี้เป็นขนบตั้งแต่โบราณกาลของผู้แสวงหาความจริงที่ว่า เมื่อตื่นนอนแล้วทำจิตใจให้ผ่องแผ้ว ขจัดความง่วงซึมออกไป ลูบเนื้อลูบตัว ขจัดสิ่งที่เรียกกันว่านิวรณ์ อาลัยอาวรณ์ต่อที่นอน ถ้าจิตใจผ่องแผ้วแจ่มใสดี เราจะพบว่าช่วงสั้นๆก่อนที่แสงอรุณจะปรากฏ เป็นช่วงที่วิเศษที่สุด ที่เราไม่ได้เร่งร้อนทำกิจกรรมการงานใดๆ เวลาใกล้รุ่งเป็นเวลาสุขสำราญในตัวเอง โดยปราศจากภาระรับผิดชอบ แต่ถ้าหากว่าเราเป็นผู้ครองเรือน เราต้องมีชีวิตที่หมักหมม ปราศจากความเพียร เวลาเช้าก็ดังเวลาที่เราตอกย้ำนิสัยอาลัยอาวรณ์ แล้วก็หมักหมมตัวเองเข้าไปในทางโลกโลกยิ่งขึ้น เป็นความจริงที่มนุษย์เราได้ละเลยสิ่งต่างๆนี้ไปมาก เพราะว่าสมองของมนุษย์เราค้นหาภายใต้มโนคติผิดๆ เช่น ใคร่ได้อำนาจ อยากมั่งมีสีสุข อยากควบคุมบังคับบัญชาผู้คน ความอยากความทะเยอทะยานเช่นนั้น ได้ทำลายความสุขที่เกิดโดยธรรมชาติ ความสุขที่เกิดจากจิตใจที่ผ่องแผ้ว มีพลานามัย แท้ที่จริงนั้นความสุขอยู่แค่เอื้อม ความสุขไม่อาจเกิดจากการมุ่งแสวงหา ความสุขเป็นเพียงผลพลอยได้จากการสิ้นสุดการแสวงหา และดื่มด่ำเข้าไปในห้วงลึกของหัวใจ เมื่อเราเป็นตัวของตัวเองอย่างสมบูรณ์ ค้นพบต้นแบบในตัวเองแล้ว ความสุขก็เกิดขึ้นอย่างง่ายๆ และเป็นไปเอง ความสุขไม่ใช่ผลของการแสวงหา การแสวงหาทุกชนิด ทุกอย่างนำมาซึ่งแรงเสียดทาน เป็นความทุกข์ทรมานชนิดหนึ่ง แม้ในการแสวงหาทรัพย์ แสวงหาความรัก แสวงหาความดี เราจะเจ็บปวดเพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงมโนคติ ทำให้จิตใจไม่ได้รับการพักผ่อนเต็มที่ ชีวิตมีสองส่วนที่สัมพันธ์กันอยู่อย่างแนบแน่น คือกายและใจ หากสติของเราไม่มีกำลังพอเพียง เมื่อกายเราพักผ่อน จิตใจเราอาจไม่ได้รับการพักผ่อนเลยก็ได้ เพราะว่าจิตโน้มไปในทางมโนคติปรุงแต่งด้วยอำนาจปรารถนา โดยทั่วไปแล้ว จิตใจจะได้รับการพักผ่อนต่อเมื่อจบสิ้นสิ่งที่มันต้องการ พระพุทธเจ้าท่านตรัสพระพุทธภาษิตเตือนภัยว่า ผู้ใดจักสำรวมจิตซึ่งท่องเที่ยวไปไกลให้เป็นดวงเดียวไว้ในถ้ำคือเรือนกาย ผู้นั้นจะพ้นจากบ่วงแห่งมาร พระพุทธเจ้าเปรียบร่างกายนี้เหมือนถ้ำ จิตซึ่งมีปกติคิดนึกวาดหวังไปไกล เรื่องโน้นเรื่องนี้ เสร็จเรื่องนั้นก็ขึ้นเรื่องนี้ เพราะว่ามันเดินทางไกล ความคิดเป็นร้อยเป็นพันเร้ารุมอยู่ เรานั่งอยู่ตรงนี้ เราอาจจะคิดไปที่สงขลา หาดใหญ่ กรุงเทพ คิดถึงพ่อ คิดถึงแม่ คิดถึงคนรักที่จากกันไป ถ้าเราไม่สำรวม ไม่ระมัดระวัง ไม่ขยัน ไม่กล้าหาญที่จะเฝ้าดูจริงๆนั้น การท่องเที่ยวไปของจิตจะค่อยๆเปลี่ยนพฤติกรรมของเราทีละน้อย จากเด็กน้อยไร้เดียงสา กลายเป็นคนหนุ่มสาวที่ขี้หงุดหงิด ขี้โกรธ รำคาญคนอื่น โลภ ริษยา จากการปล่อยปละละเลย ไม่มีการสำรวม ไม่ดูแล ไม่รู้ตัว บุคคลที่ปล่อยปละเช่นนั้น จะค้นพบความสุขไม่ได้เลย ชั่วชีวิตของคนเช่นนั้น จะพบความสุขอันเป็นเพียงผลของการบำบัดความปรารถนาความต้องการ ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น ความรู้สึกที่เกิดจากห้วงลึกของหัวใจ เป็นสิ่งที่พูดไม่ออก บอกไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่ความสุขเหมือนที่เกิดจากการได้ลิ้มรสอาหารที่น่าปรารถนา หรือมีภาพที่งดงามชวนมอง นอนในที่นอนอันนิ่ม ได้สัมผัสสิ่งที่ปลื้มอกปลื้มใจ ความรู้สึกเช่นนั้นนับว่าเป็นสิ่งที่ชั่วคราว ที่จริงความสุขไม่ใช่เรื่องของอัจฉริยะ ความสุขเป็นของคนธรรมดาสามัญที่เข้าใจความเป็นสามัญของตัวนั่นเอง ผู้รู้ครั้งอดีตได้ให้อรรถาธิบายเกี่ยวกับวิถีทางของชีวิตที่มีความสุข ซึ่งนักเขียนชาวเยอรมัน เฮมาน เฮสเส รับช่วงและนำเสนอไว้ในหนังสือเรื่องสิทธารถะ หลายคนคงได้อ่าน ในเรื่องนั้น วาสุเทพซึ่งเป็นครูของสิทธารถะมีอาชีพแจวเรือจ้าง เฮมาน เฮสเสได้เสนอภาพของนักปราชญ์ตะวันออกผ่านทางนวนิยายอย่างน่าสนใจ สำหรับพระพุทธเจ้า ทรงตรัสว่าสาวกของท่านที่เป็นพระอนาคามีและเป็นคฤหัสถ์ส่วนใหญ่แล้วมีอาชีพเป็นช่างปั้นหม้อ ทุกวันนี้เรามักจะมองคนผ่านทางอาชีพ มักจะได้ยินคำถามบ่อยที่ว่าคุณทำงานอะไร ถ้าคนตอบคนนั้นบอกว่าเป็นรัฐมนตรี ผู้ถามจะรู้สึกเคารพนับถือว่ามีอาชีพสูงส่ง อาชีพรับราชการหรือเป็นครูหรือเป็นศาสตราจารย์ ไม่ได้เป็นเครื่องหมายว่าผู้คนเหล่านั้นจะมีความสุขและรุ่งเรืองทางปัญญา อาจจะเป็นตรงข้ามก็ได้ ซึ่งปรัชญาจีนและอินเดียโบราณถือว่าอาชีพเป็นเพียงส่วนหนึ่งเพื่อเลี้ยงชีวิต คนแจวเรือจ้างก็ดี คนตัดฟืนขายก็ดี เป็นอาชีพที่สุจริตบริสุทธิ์ และที่สำคัญที่สุดคือโอกาสที่จะเจริญวิปัสสนานั้นสูงส่งมากกว่าอาชีพที่ต้องแข่งแย่งแข่งดีกับผู้อื่น ช่วงสมัยต้นที่อาจารย์เซนคนแรกเดินทางไปอเมริกา ชาวอเมริกันนั้นตื่นเต้นต่อลัทธิใหม่ มุ่งหวังที่จะได้ยินปรัชญาแนวทางใหม่ หวังจะได้รับภูมิปัญญาเพื่อทำให้ก้าวหน้าในการงาน ทั้งได้เกียรติยศ แต่หลังจากฟังธรรมเสร็จเข้าอกเข้าใจแล้ว ทุกคนเหล่านั้นก็ลาออกจากงานซึ่งโก้และมีเกียรติ สมัครใจที่จะไปถูพื้นและล้างจาน แต่มีความสุขและมีเวลามากขึ้น การบรรลุธรรมนี้เป็นไปได้ในทุกๆอาชีพ อาชีพยิ่งต่ำเท่าไหร่ยิ่งง่ายดาย โดยทั่วไปเรามักจะจินตนาการว่าคนมีอาชีพเป็นรัฐมนตรี เป็นนายก หรือตำแหน่งสูงๆ ย่อมแสดงออกว่าเป็นผู้มีความรู้ความสามารถ ข้าราชการชั้นสูงอาจจะเป็นคนโง่ที่สุดก็ได้ต่อเรื่องราวของชีวิต เราลองสำรวจปรัชญาของชีวิตซึ่งสะท้อนออกในนิทานซึ่งผมจะเล่าให้ฟัง นิทานเรื่องนี้มาจากคัมภีร์พระเวท ซึ่งเป็นคัมภีร์ที่สำคัญของชาวอินเดีย เหตุที่ผมต้องอ้างอารยธรรมอินเดีย เพราะว่าอารยธรรมไทยนั้นเป็นลูกหลานของอินเดียก็ว่าได้ อินเดียเป็นอู่อารยธรรมโบราณ เป็นคลังของสติปัญญาชั้นสูง พระศาสดาส่วนใหญ่มักอุบัติขึ้นในถิ่นนั้นทั้งสิ้น มีข้อน่าสังเกตอย่างหนึ่งว่า พระศาสดาทุกพระองค์เกิดในเอเชียทั้งนั้น พระเยซูนี่ก็เป็นคนตะวันออก นาบีมูฮัมหมัด พระพุทธเจ้า มหาวีระ ท่านเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นคนทางตะวันออกทั้งสิ้น ยังมีนักพรตหนุ่มคนหนึ่งตั้งความหวังความปรารถนาไว้อย่างแรงกล้า เจริญสมาธิเพียงเพื่อเป็นผู้มีฤทธิเดชเท่านั้น ไม่ต้องการหลุดพ้น ดังนั้นหลังจากขัดสมาธิอยู่ที่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งเป็นเวลาติดต่อกันถึง10 ปี ทำความเพียรตามกรรมวิธีของเขา เที่ยงวันวันหนึ่ง อีกาสองตัวที่จับอยู่บนยอดไม้ที่นักพรตหนุ่มคนนั้นนั่งภาวนาอยู่ ตีกันด้วยกิ่งไม้แห้ง ทำให้หล่นลงมาบนศีรษะของนักบวชหนุ่ม นักบวชหนุ่มคนนั้นลืมตาขึ้น เมื่อเขาเพ่งไปที่อีกาด้วยจิตใจซึ่งโกรธ ทันใดนั้นก็มีไฟลุกขึ้นที่ปีกของกาทั้งสอง ไฟไหม้เผาจนอีกาตกลงมาตายอยู่บนพื้นดิน นักพรตหนุ่มคนนั้นก็ตบมือฉาด สำเร็จแล้วจากการเพียรมา10 ปีเศษ เขาก็บรรลุถึงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ต่อจากนั้นเขาเดินเข้าไปในหมู่บ้านอย่างองอาจ เพื่อที่จะประกาศกิตติคุณของตัวเอง บ้านหลังแรกเป็นบ้านของหญิงชราคนหนึ่งที่สามีกำลังป่วยหนัก นักพรตหนุ่มคนนั้นไปยืนบิณฑบาตอยู่ที่หน้าบ้าน หญิงชราก็เปิดประตูมาดู แล้วพูดกับนักพรตหนุ่มคนนั้นว่า แม่กำลังต้มข้าว ผู้หญิงอินเดียโบราณเรียกตัวเองว่าแม่เมื่อพูดกับคนที่อายุเยาว์กว่า แม่กำลังต้มข้าวให้สามีของแม่ซึ่งป่วย ขอแม่ป้อนให้สามีเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเอามาถวายให้เธอ แล้วนางก็ปิดประตูบ้าน นักพรตหนุ่มคนนั้นก็โกรธ คิดตะโกนอยู่ในใจว่าอีหญิงเฒ่า แกไม่รู้หรือว่าฉันไม่ใช่นักพรตธรรมดา ฉันมีฤทธิ์เดชที่จะทำให้อีกาไหม้เกรียมทีเดียว ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงตะโกนมาจากในบ้านว่า แม่ไม่ใช่อีกานะ นักพรตหนุ่มคนนั้นตกตะลึง เพราะสิ่งที่ตัวเองคิดในใจนั้นแม่บ้านชรากลับอ่านออกหมดสิ้น เมื่อแม่บ้านชราคนนั้นเปิดประตูออกมาอีกหนหนึ่ง เพื่อเอาอาหารมาใส่บาตรให้ นักพรตหนุ่มคนนี้ก็ยกมือไหว้แล้วอ้อนวอนว่า แม่รู้จักความคิดในจิตใจของผมได้อย่างไร ช่วยสอนวิธีเข้าถึงศิลปะอันนี้ให้ผมด้วย แม่บ้านชราคนนั้นก็บอกว่า แม่ไม่ใช่นักบวชเหมือนเธอหรอก แม่ไม่เคยอยู่ป่า ไม่เคยเที่ยวธุดงค์ ไม่เคยอยู่ถ้ำ แม่เกิดภายใต้ขนบประเพณีโบราณ ประพฤติตนอยู่ในกรอบประเพณีโบราณ เมื่อแต่งงานแล้วก็สัตย์ซื่อกับสามี ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยสติสัมปชัญญะตั้งแต่เช้าจรดเย็น ในการงาน ในการถูพื้น ในการซักผ้า จนวันคืนผ่านไปปีแล้วปีเล่า ในการตั้งมั่นในกิจการงานประจำวัน ทำมันด้วยสติรอบคอบอยู่เสมอนั่นเอง ใจของแม่บรรลุถึงสมาธิโดยธรรมชาติ เพียงเห็นหน้าคนเท่านั้นก็อ่านความคิดในใจออก นักบวชคนนี้สั่นสะท้านขึ้นมา เพราะตัวเองทำความเพียรสูงมาก แต่ในที่สุดรู้อะไรน้อยกว่าแม่บ้าน เขาคุกเข่าอ้อนวอนแม่บ้านคนนั้น อ้อนวอนว่าแม่ช่วยสอนให้ผมได้ไหม หญิงชราคนนั้นก็พูดว่า แม่ไม่ใช่ครู และก็สอนไม่เป็นด้วย แต่ยังมีชายคนหนึ่งในหมู่บ้านถัดไป เจ้าจงเดินไปตามเส้นทางอันนี้ เมื่อเจ้าถึงบ้านแรก จงเข้าไปขอเรียนสิ่งที่เจ้าต้องการจากผู้นั้น นักบวชหนุ่มผู้สิ้นพยศคนนี้ก็เดินทางไปจนกระทั่งตะวันโพล้เพล้ไปถึงริมแม่น้ำคงคา เขาพบชายคนหนึ่งผิวดำกำลังทำงานง่วนอยู่ ลักษณะดูไม่น่าเลื่อมใสเลย แต่ว่าท่าทางที่เขาทำงานนั้นกระฉับกระเฉง กำลังเถือเนื้อ อาชีพขายเนื้อเป็นอาชีพต่ำที่สุดในอินเดีย เป็นที่เหยียดหยามดูแคลน นักพรตหนุ่มคนนั้นนึกท้อแท้หมดแรง นึกในใจว่าผู้หญิงแก่ที่แนะนำเรามาคงจะหลอกลวงเราเล่น อะไรกันจะมาเรียนปรัชญาชีวิตชั้นสูงจากคนขายเนื้อซึ่งเป็นอาชีพต่ำทรามที่สุดได้อย่างไร นักพรตคนนั้นนั่งลงบนโขดหิน แต่ก็อดแอบดูท่าทางร่าเริงของคนขายเนื้อไม่ได้ คนขายเนื้อคนนั้นเถือเนื้อด้วยความเบิกบาน แคล่วคล่องสมบูรณ์ไปด้วยสติสัมปชัญญะ คนขายเนื้อเหลือบมาเห็นนักบวชนั่งอยู่บนโขดหินแล้วก็ร้องตะโกนขึ้นว่า แม่เฒ่าบ้านโน้นแนะท่านมาหาผมละซี นักบวชหนุ่มก็พยักหน้า คนขายเนื้อก็ว่า เดี๋ยวก่อนนะ ผมเสร็จงานแล้วเดี๋ยวจะมาคุยด้วย เขาล้างมีดเก็บข้าวเก็บของ แทนที่จะมาหานักบวช เขากลับเข้าไปในกระท่อม เปิดประตูออกมาอีกทีก็แบกผู้หญิงแก่ๆซึ่งเป็นแม่ของเขาอยู่บนหลัง พาไปในแม่น้ำคงคา อาบน้ำให้แม่ แบกกลับเข้ามาในกระท่อม เช็ดเนื้อเช็ดตัวห่มผ้าให้ กว่าจะออกมาจากกระท่อมอีกที พระจันทร์โผล่พ้นยอดไม้ไปแล้ว ตอนหัวค่ำของคืนเดือนหงายนั่นเอง ที่คำสอนที่สำคัญที่สุดผ่านปากของคนขายเนื้อสู่นักบวชหนุ่ม ประโยคนั้นมีข้อความซึ่งเด่นชัดในคัมภีร์พระเวทว่า เธอไม่ควรมองหาผู้รู้ธรรมะผ่านทางอาชีพใดๆ สัจธรรมอาจจะปรากฏในผู้คนของอาชีพใดก็ได้ นิทานเรื่องนี้ได้สะท้อนปรัชญาชั้นสูงของตะวันออกทั้งหมดอย่างเด่นชัด วาสุเทพในนวนิยายสิทธารถะเป็นคนแจวเรือจ้าง ศึกษาชีวิตโดยสังเกตแม่น้ำ จนเข้าถึงสิ่งที่เรียกว่าสัจธรรม แต่นั่นเป็นนวนิยาย พอเราฟังเรื่องราวของเขาแล้ว เราก็อาจเกิดจินตนาการว่า วาสุเทพ คนแจวเรือจ้าง หรือคนขายเนื้อนั้นคงดูท่าทางงามสง่า นี่เป็นภาพลักษณ์ ผู้ที่อ่านหนังสือสิทธารถะแล้วก็จะมองภาพอันงดงามของวาสุเทพ ซึ่งแจวเรือส่งคนข้ามฟาก โดยความเป็นจริง คนแจวเรือจ้างก็คือคนแจวเรือจ้าง ไม่ได้งามสง่าเหมือนการแสดงละครหรือภาพยนตร์ ปรัชญาตะวันออกนั้นถูกนำเสนอโดยแนววิธีการของตะวันตก จึงดูงดงามสง่าน่าเกรงขาม โดยความเป็นจริงแล้ว คนปั้นหม้อก็คือคนปั้นหม้อ เขาไม่ได้มีการแสดงบทบาทของช่างปั้นหม้ออย่างในจินตภาพของเรา ดังนั้น คนแจวเรือจ้างก็คือคนแจวเรือจ้าง หากว่ามีใครสักคนหนึ่งคิดว่าจะเจริญสติภาวนา ทำท่าทางให้งามสง่า วางท่าให้ดูน่าเกรงขามคล้ายๆนักพรต นี่เป็นการแสดง ตราบใดที่การปฏิบัติธรรมยังมีการแสดงอยู่ ความรู้สึกที่แท้จริงจะยังไม่ปรากฏ มีคนเฝ้าดูผมอยู่เป็นจำนวนมาก ผมก็แสดงท่าทีเป็นนักพรตที่ยิ่งใหญ่ นั่งสงบเสงี่ยม นี่เป็นการแสดง ไม่ควรสร้างภาพพจน์ของผู้รู้ขึ้น เราไม่มีวันที่จะรู้จักผู้รู้ภายนอกตัวของเราได้ เราคิดว่าเราพบผู้รู้นั้นแล้ว เราก็เริ่มจับตามองดูท่าทาง พูดจาน่าเลื่อมใส เดินงามสง่า อะไรเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราสร้างภาพขึ้น เราวาดภาพขึ้น เมื่อเป็นเช่นนั้น เราก็หลงติดยึดต่อรูปแบบของผู้รู้ เราจะรู้จักผู้รู้ได้ต่อเมื่อเรารู้สึกตัวเท่านั้น ผู้รู้ก็คือตัวเรานั่นเอง เมื่อสิ้นสุดการแสดงแล้ว เราจะมารู้จักตัวผู้รู้จริงๆ สมมุติว่ามีใครสักคนหนึ่งแสดงบทละครเป็นพระพุทธเจ้า เดินสงบเสงี่ยม พูดจาเนิบช้า ยิ่งแสดงเหมือนเท่าไร แสดงได้ดีเท่าไร ก็หลอกลวงมากเท่านั้น เพราะว่านั่นคือการแสดง ในเรื่องของการปฏิบัติธรรมะนั้น เราต้องละทิ้งการแสดงเสียให้ห่างไกล ในขณะที่เราพูดคุยกับเพื่อนฝูงในวงสังคม เรามักจะมีการแสดงตัวมากๆ เราพูดจา เราเน้นน้ำเสียง เราแสดงบุคลิกภาพเพื่อประกาศว่าเราเป็นผู้หนึ่งซึ่งเข้มแข็งและมีความสลักสำคัญ การที่เราเฉยๆ ไม่มีการแสดงอะไรเลย ดูเป็นสิ่งที่น่ากลัวสำหรับคนที่มีจริตมารยาสาไถ